สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเขียนโปรแกรมเป็นภาษา Java เหมือนเดิมนะคะ จากคลิปที่แล้วเราได้เขียน ข้อ 1 ไป โดยที่ผู้ใช้เลือกข้อ 1 ก็จะแสดงผล ต่อมาคลิปนี้เราจะมา ทำในส่วนของ ข้อ 2 นะคะ ก็คือการที่ผู้ใช้ เลือกข้อ 2 จะให้แสดงผลยังไง ข้อ 2 ของเราก็จะเป็นการแสดงเลขจำนวนเต็มคี่ทั้งหมด 20 ตัวเราก็มาเริ่มกันเลยเราก็สร้างในส่วนของเคส 2 ขึ้นมาก่อน เคส 2ในคลิปนี้นะคะก็ การทำเลขคี่แสดงเลขคี่ 20 ตัว ก็จะคล้ายๆกับการแสดงเลขคู่ เพื่อความรวดเร็วนะเราก็จะก๊อปโค้ดของ เลขคู่มาเลย แล้วก็ค่อยแก้ไข บางส่วน แต่ถ้าคิดว่าแก้ไขไปแล้วมันจะดู งงๆก็ พิมพ์ใหม่ก็ได้ จะได้จำได้ด้วยถือเป็นการทวนความจำอย่างแรกเปลี่ยนง่ายๆก่อนเลย ก็เปลี่ยนจากตรงนี้ให้เป็นเลขคี่ก่อน 20 ตัวการใช้ y ยังเหมือนเดิม แล้วส่วนที่สำคัญมากๆเลยที่เราต้องเปลี่ยนก็คือ ตัวแปรนั่นเอง เราก็ต้องเปลี่ยนตัวแปรให้ไม่ซ้ำกับข้างบน อันนี้จาก f1 ก็จะมาเปลี่ยนเป็น f2 ทุกตัวเลย ส่วน L1 ก็จะเปลี่ยนเป็น L2 เหมือนกันทุกตัวเลย พยายามดูให้ครบนะคะ เพราะว่า ไม่งั้นมันอาจจะ error ได้โปรแกรม เพราะว่าในการเขียนโปรแกรมผิดแค่ตัวเดียวก็ทำให้ โปรแกรม error ซึ่งไม่สามารถแสดงได้ เลย ส่วนตรงนี้ J1 ก็เปลี่ยนให้เป็น J2 เหมือนกัน ในการเปลี่ยนตัวแปรก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เราต้องเปลี่ยนก็คือ ตรงนี้เลยการกำหนดค่าเริ่มต้นของแต่ละตัวแปร คลิปที่แล้วเป็น 2 เพราะว่าเราต้องการเลขคู่นะก็เลยต้องเริ่มจาก 2 4 6 8 ไปเรื่อยๆอันนี้ก็จะเป็นเลขคี่เราก็จะต้องเริ่มจาก 1 ค่าเริ่มต้นของเราก็จะต้องเท่ากับ 1 แต่ตรงตัวปรับปรุงการนับหรือนี่ f2 เท่ากับ f2 บวก2ก็ยังเป็น 2 เหมือนเดิมนะคะก็ยังบวกกับ 2 เหมือนเดิม เพราะอะไร เพราะว่า1บวก2ก็จะเท่ากับ3 3บวก2ก็จะเท่ากับ5ก็จะเป็นเลขจำนวนเต็มคี่ไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วก็ตรงนี้เหมือนกัน ทั้ง 3 คำสั่งเลยนะคะ ทั้ง while do while แล้วก็ for ก็ต้องเปลี่ยนให้ค่าเริ่มต้นเท่ากับ 1 เหมือนกัน ที่เหลือก็ยังเป็นเหมือนเดิมเพราะ 20 ตัว ก็จะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ4น้อยกว่าหรือเท่ากับ 40 เหมือนเดิม เพราะว่ามันจะเกิน 40 เป็น 41 ไม่ได้ เพราะว่าคำสั่งเราเขียนไว้แค่น้อยกว่าหรือเท่ากับ 40ในส่วนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ลองรันกันดูนะคะ ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็น่าจะโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาดูผลลัพธ์กันนะคะผลลัพธ์ก็ยังแสดงทั้ง3ตัวเหมือนเดิม ก็นี่เลขจำนวนเต็มคี่ 20 ตัว ในการใช้ while ก็จะไล่ตั้งแต่ 1 3 5 7 ไปเรื่อยๆจนถึง 39 do while ก็เหมือนกันนะคะ แล้วก็ for ก็เหมือนกัน คำสั่งอาจจะต่างกันนะคะ แต่เป็นโปรแกรมตัวเดียวกัน คือเราต้องการให้แสดงเลขคี่เหมือนกัน ไม่ว่าจะใช้คำสั่งอะไรก็จะผลลัพธ์ก็ต้องออกมาเหมือนกัน ในส่วนของข้อ 2 นะคะที่แสดงเลขจำนวนเต็มคี่ 20 ตัวก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ขอบคุณค่ะ